เขาคบซ้อนเราควรถอยไหมคะโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆครูติจะแนะนำอย่างนี้ทั่วไปจะแนะนำให้ถอยแต่สำหรับครูติแอดไว้ว่าสู้เอาให้ชนะ <coughs> เหตุผลมีเพราะว่า ข้อแรกผู้ชายที่มีคุณภาพสูงขนาดนี้จะเข้ามาหาเรา อ่าเขา ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้โผล่หรือหลุดมาบ่อยๆแล้วข้อที่สอง เมื่อเขาเป็นของที่ดี จะไม่ให้โอกาสเขาเลือกเลยเหรอเราจะบังคับให้เขาเลือกถ้าเราถอยออกมา ฟังให้ดีนะ ฟังความคิดที่ตรงนี้ให้ดี สมมติเขาคบซ้อนอยู่สองคนเราถอยออกมาไม่ได้หมายความว่าคนนี้ได้นะเขาจะแค่ ไปคบอีกคนหนึ่งซ้อนเป็นเลือกสองคนเหมือนเดิมตามปกติฉะนั้นเราชนะแล้วเป็นเบอร์หนึ่งอีกคนเป็นเบอร์สองจะดีกว่าหรืออย่างน้อยอีกคนนึงไม่ชนะเราไปเบอร์หนึ่งเราอยู่เบอร์สองได้อะไรอันนี้สงได้ประโยชน์ที่ถ่ายทอดออกมาคุ้มค่ากว่าทีนี้ไปต่อวิธีการเลยนะ convince ประโยชน์เรียบร้อยแล้วก็คือ สิ่งที่ต้องทำคือ ไม่ไล่ตามตรงนี้มันแน่นอนอยู่แล้วข้อสองพัฒนาตัวเอง จำไว้นะตอนที่เขาเข้าหาเราเขาวัดเลเวลเราเสร็จแล้ว รู้แล้ว <coughs> ว่าจะจับเราประเภทไหนคบเล่นคบซ้อนอ่าหรือจะแค่ไว้เซ็กอย่างเดียวหรือไว้สูบทรัพยากรอย่างเดียว เขา เขา positioning เรามาแล้วจัดประเภทสต็อกเราเสร็จแล้ว สิ่งที่เราต้องทำคือ โอเคเธอตีค่าฉันเท่านี้ฉันพัฒนาตัวเองขึ้น positioning เราจะเริ่มเปลี่ยน ง่ายๆเราค่อยๆสวยขึ้นถ้าเรามีเงินอยู่แล้วเราสวยขึ้นถ้าเราสวยอยู่แล้วค่อยๆมีเงินและมีทางเลือกมากขึ้น ถ้าสวยอย่างเดียวขี้ติดกางเกงผู้ชายไม่ก็กดเราเยอะอยู่ดีเพราะเราไม่มีทางเลือก อ่ะทีนี้ไปต่อพอเราพัฒนาตัวเองขึ้นมา ซี โอ เอส สี่ข้อรูปลักษณ์วางตัวทรัพย์สินจิตใจ พอเราพัฒนาขึ้นมาปุ๊บเนี่ย positioning จะเริ่มเปลี่ยนอำนาจต่อรองเราจะเริ่มมากขึ้นโดยที่ไม่พูดสักคำนะผู้ชายจะไม่รู้ตัวเองว่าทำไมทำไมมันรู้สึกกลัวเสียผู้หญิงคนนี้ทำไมกูเริ่มกังวลคิดถึงไอ้คนนี้มากขึ้นมา สวยขึ้นไงสวยขึ้นไงรู้สึกรู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีผู้ชายเข้ามา <coughs> เกาะแกะแล้วเริ่มมาอะไรแล้ว เออกูเก็บอาการก่อนกูรักษาทรงก่อน สักพักนึงเอ๊ะ กูทำไงให้ดูแบบไม่ไม่กระจอกว่าเอาไปใช้เวลาอยู่ร่วมกันโดยที่ไม่บอกว่าหึงหวงนะแต่เนี่ยเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มกักแล้วเริ่มมาอยู่ด้วยกันตลอดแล้ว พอเกิดอย่างนี้อาการนี้เกิดอะไรขึ้น อีกคนได้รับเวลาน้อยลงปะ น้อยลง อีกคนโวยวายไหมโวยวาย มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย ตอนแรกมันก็ดีๆ กูแบบเนี้ยคือเปลี่ยนไปไม่รู้ตัวไง เรากำลังชนะมากขึ้นเพราะอีกคนหนึ่งผลักดันมาหาเรา เราพัฒนาตัวเองดึงดูดเข้าไปอีก และอีกคนเป็นเบอร์สองเราเป็นเบอร์หนึ่ง อีกคนที่สามมันจะไม่เข้ามาเพราะมีอีกคนนี้คอยกักแล้วมึงห้ามมีเพิ่มนะกูแพ้แล้วกูจะแพ้หลุดลุ่ยไม่ได้ เห็นเกมง่ายๆไหมคือเกมอะมันง่ายแต่การพัฒนาตัวเองมันไม่ง่ายหรอกกว่าจะเปลี่ยนหุ่นได้กว่าจะเปลี่ยนหน้าตากว่าจะศัลยกรรมเสร็จสามเดือนหกเดือนก็ว่ากันไป เข้าใจนะทำตามเนี้ยที่เหลือเดี๋ยว ผู้ชายวิ่งมาหาเราเองเราจะเป็นผู้ชนะเพราะครูติจะบอกอย่างนี้ต่อให้เราเลิกจากผู้ชายคนนี้ไปมันก็ไม่ใช่ว่าหาผู้ชายทดแทนได้ทันทีที่เลเวลเท่ากันนะ ฉะนั้น ถ้าคนนี้มีอยู่แล้วเนี่ยเอาชนะเอามาครองฝึกตัวเองให้เก่งอนาคตถ้าจะเปลี่ยนอีกเราเก่งแล้วเราคุมอยู่แล้วเข้าใจนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับส่วนใครที่ต้องการไปต่อเกี่ยวกันให้ผู้ชายชัดเจนกับเรามากขึ้นทิ้งอีกคนมาหาเราหรือผู้ชายมีปัญหาคบซ้อน มีเมียน้อยเนี่ย นะก็ไป เรียนต่อในคอร์ส สิบเอ็ด Speed ได้เลยราคาปัจจุบันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์บนโปรไฟล์กุติและเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์ส สิบเอ็ด Speed ค่ะโอนชำระ สองพันห้าร้อย บาทเข้าเรียนแน่ที ในนั้นในคอร์สนั้นนะมันจะกลับด้านกันสองทางนะ ถ้าเราเป็นบ้านสองเราเรียนเราชนะบ้านหนึ่งถ้าเราเป็นบ้านหนึ่ง เราเรียนเราจะชนะมือที่สามเข้าใจนะลุยต่อในนั้นได้เลย ผู้ชายดีๆในความคิดผู้หญิงคือผู้ชายที่เปย์ดีเซ็กดีและอื่นๆอีกเป็นหลายสิบข้อโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆซึ่งไม่ผิดแต่ประเด็นคือถ้าผู้ชายดีขนาดนั้นเท่ากับ เลเวลสูงกว่าผู้หญิงขนาดนั้นผู้ชายคนนั้นจำเป็นต้องมาทำดีกับผู้หญิงคนนี้ไหมก็ bad ใส่ก็ได้และกลายเป็นผู้หญิงก็ยอมรับข้อเสียได้สุดท้ายมาเลยเข้าข้อที่ว่าผู้หญิงชอบผู้ชายสาย bad แทนและเมื่อผู้ชายชอบอ่าผู้หญิงชอบผู้ชายสาย bad ตรงนี้เนี่ย บางทีผู้ชายไม่ได้โชว์ของหมดผู้หญิงก็โอเคเพราะว่าผู้ชายกล้า bad ใส่ฉันแปลว่าเขาน่าจะมีดีอะไรบางอย่าง ถ้าเราสวมเทคนิคเนี้ยสวมบทบาทเนี้ยสวมตัวตนนี้เข้าไป bad ใส่ผู้หญิงสักหน่อยแทนที่เข้าไปถึงปุ๊บสวยครับน่ารักครับแล้วก็อวยหาเหวอะไรก็ไม่รู้เปลี่ยนใหม่เป็นว่า ไม่ได้อวยไม่อะไรเออวันดีวันนี้เออ ไปที่ห้างมาเหรอเออกินตรงนี้มาป่ะร้านตรงนี้มันโอเคไหม เออหรือว่าไปตรงนี้มาหรือยังอ๋อนี่ชอบเที่ยวแบบนี้เหรอเออเออเออเราก็ชอบเออพี่ก็ชอบแต่ว่าเวลาที่พี่ไปนะพี่จะไปตรงนี้หน้าฝนตรงนี้หน้าร้อนแบบนั้นแบบนี้เห็นไหมการแชร์ความคิดเห็นแบบ ฟังให้ดีนะแบบไม่ได้ไล่ตามไปเลยไม่ได้ดันเลยสักนิดเดียว แต่มันเป็นการสนทนาที่เหมือนเพื่อน แล้วเราโชว์ของที่หลังผู้หญิงจะรู้สึกว่าเฮ้ยก็ไหนลองทดลองดูสิพอทดลองปุ๊บการลงทุนต้นทุนในความสัมพันธ์เกิดขึ้นแล้วเก็ตนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับผู้หญิงสามารถตั้งสเปคในหัวได้ มหาศาลเลยเต็มไปหมดเลยแต่ผู้ชายสเปคที่อยู่ในหัวน่ะจะเอาเธอปะล่ะแบบนึกภาพนะบ้านแบบบ้านแบบร้อยไร่ คฤหาสน์หลังใหญ่ๆขับโรลส์รอยขับเอ่อเบนซ์ขับเอ่อเฟอร์รารี่ ถามจริงอะผู้ชายอย่างนั้นจะเอาผู้หญิงอย่างนั้นจริงดิ <laughs> ให้เธอฝันไปแล้วเดี๋ยวธรรมชาติจะตบหน้าเธอเองว่าโอเคกูมีปัญญาเอาสุดได้ก็คือผู้ชายคนนี้แหละก็คือเราไง เดินเกมไม่ถูกแล้วได้ครองเองเข้าใจนะลุยสำหรับใครที่ต้องการไปต่อก็ ไปลุยต่อในคอร์สกรณีนะไปแชทโปรแล้วกัน มันจะมีเรื่องการครอบเกม แล้วก็การคานอำนาจกับผู้หญิงเวลาผู้หญิงคิดอะไรเราควรคิดอะไรคิดเที่ยงยังไงให้รู้ว่ามึงไม่ต้องหน้าเจือนนะมันมีวิธีคิด ผู้หญิงเคยผ่านใหญ่ๆมาหรือเปรียบเทียบส้นตีนหรือเขาเรียกอะไรนะ shit test บ้าๆบอๆอะไรมา เราจัดการได้หมดอ่ะราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท ต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์แอดบนโปรไฟล์กุฏิและเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์สแชทโปรครับโอนชำระ สี่พันห้าร้อย บาทเข้าเรียนได้ทันทีลุยต่อในนั้นได้เลย ครูตีพูดเหมือนผู้ชายหล่อเลือกได้ทุกคนโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆกรณีเนี้ยครูตีจะพูดอย่างนี้นะ ใช่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนั่นแหละผู้ชายสามารถหล่อเลือกได้ทุกคนถ้าเรารู้เลเวลวัดเป็นและรู้การจัด positioning จุดยืนของตัวเองเป็นครูตียกตัวอย่างอย่างนี้ผู้หญิงที่ หน้าตาอุบาทหุ่นอุบาทระดับหนึ่ง สามารถสวยจนกระทั่งผู้ชายต่อยแย่งกันได้ไหม มันเคยมีข่าวแบบนี้มีถ้าเราไปหาจะเจอแบบว่าผู้ชายแย่งกันฆ่ากันเพื่อผู้หญิงคนเดียวไปดูสภาพผู้หญิงดูไม่จืด สภาพผู้หญิงที่ดูไม่จืดนั้นลองไปดูสภาพผู้ชายก็จะเลเวลไม่ต่างกันมากถ้าในภาษาทั่วไปที่อยากจะเรียกกฎหรืออยากเหยียดหยามนิดนึงก็คือศีลเสมอกัน แต่ถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งคือผู้ชายไม่ว่าหน้าจะหน้าตาจะเป็นกระเหียเหมือนปลากระโห้ชนเขื่อนข้อศอกหมาแค่ไหนก็แล้วแต่แหละ มันจะมีผู้หญิงที่เลเวลต่ำกว่าเสมอที่พร้อมถ้าหยอดเกมได้เป็นนะผู้หญิงสองคนที่อยู่ในเลเวลนั้นตบเพื่อแย่งผู้ชายคนเดียวกันแล้วคนอื่นที่เลเวลสูงกว่ามองเข้าไปในข่าวนี้ กูอยากเห็นรูปหล่อคนนั้นจังเลยพอเราเห็นปุ๊บหน้าอย่างนี้นะมึงตบแย่งกันแต่พอกลับไปดูในฝั่งของผู้หญิงคือสภาพก็ไม่ได้ต่ำไม่ได้ต่างกันก็ต่างเขาเรียกว่าก็ต่ำกว่าอยู่ดี ฉะนั้นผู้ชายทุกคนสามารถหล่อเป็นเทพบุตรได้ทุกคนถ้าเข้าใจการจัด positioning และจัดเลเวลตัวเองเข้าใจนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่หล่อยกเว้นว่าเราเข้าหาคนที่ สามารถเข้าถึงคนที่หล่อได้กว่าเรา นั่นเราก็จะกลายเป็นไอ้ข้อศอกหมาทันทีเข้าใจนะลุยต่อได้เลย ยิ่งกรณีที่เราเป็นผู้มีอำนาจยิ่งไม่ต้องกังวลโอเคขอบคุณเมนีมากๆฟันธงฉาบว่าถูกต้องอ่าถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์คือมันจะมีคนบอกอย่าไปยุ่งกับแฟนเขาเลยเดี๋ยวโดนตีนอย่าไปยุ่งกับแฟนเขาเลยเดี๋ยวโดนลูกตะกั่วนะ เวลาผู้มีอิทธิพลมาจีบผู้หญิงมึงอ่ะมึงกล้าเอาไปท้าทายเขาไหมล่ะถ้ามึงกล้ามันก็มีอยู่ในโลกนี้แหละเข้าใจตรงนี้ปะเป็นผู้มีอิทธิพลเรามีอำนาจเรามี ซี โอ เอส ที่สูงมีศักยภาพสูงเลเวลที่สูงอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหาอะไรเลย ไอ้ผัวมันแฟนมันต้องกลัวเราเวลาจะเข้าไปครับพี่โอ้มาชอบแฟนเราเราจะทำยังไงดีว่ากูแพ้แน่เลยกูต้องถอยแน่เลยถ้าพี่เขาจะเอาถ้าผู้หญิงเล่นด้วยสักอย่างคือกูจบเลยกูทำอะไรไม่ได้แล้วอำนาจอยู่ที่ลูกพี่คนเดียวเท่านั้น กล้าไม่กล้ากล้าแลกเหรอไม่มีทางใช่ไหมอ่ะและอีกอย่างหนึ่งที่ครูตีจะให้ หลักฐานนะว่า เวลาที่เราจะแย่งแฟนใครสักคนหนึ่งเราต้องดูศักยภาพแฟนเขาก่อนไหม เราไปแย่งแฟนผู้มีอิทธิพลเนี่ย สมควรตายป่ะแม่งงัดไม่ดูเลเวลเลย งัดไม่ดูเลเวลก็สมควรตาย อ่ะสมควรโดนอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปแย่งแฟนสังเกตดีๆในช่องครูตีมีผู้ชายถูกแย่งแฟนเยอะไหมใช่แล้วผู้ชายคนใหม่ที่มาแย่งแฟนเลเวลสูงกว่าอำนาจสูงกว่าปะ แล้วมันโดนตีนไหมผู้ที่วิ่งไอ้ที่มันไอ้ทำอย่างนั้นไม่โดนเพราะว่าลูกศิษย์ครูตีอำนาจน้อยกว่าจริงมั้ยนี่พูดตรงๆแต่อย่างนี้กันเล่นล่อกันอย่างนี้ตรงๆอย่างนี้เลย หลักฐานมันเห็นอยู่ตามตาว่ามันแย่งแฟนได้ถ้ามึงรู้ว่าวัดเวลยังไงแล้ววิธีการเข้าไปทำยังไง เลือกผู้ชายที่มันอ่อนๆผู้หญิงสวยๆไปเทผู้หญิงมามันก็ทำได้แต่หุบปากกุมมือทำหาอะไรไม่ได้เลยเข้าใจปะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับลุย แล้วคิดไงอยากได้คนที่ต่ำกว่าสิบแปดเป็นแฟนคะมันเข้าข่ายเปโตค่ะโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆโอเคข้อแรกครูติจะบอกงี้ก่อนนะว่าโอเคมันจะมีเด็ก รุ่นเดียวกันสิบหกกับสิบหกด้วยกันอันนี้ถือว่าไม่เปโตถูกปะแต่มันจะมีอย่างนี้ สิบหก กับผู้ชายสามสิบ หกอ่ามาจับคู่กัน แล้วทิ้งแฟนที่เด็กกว่านะสิบหกรุ่นกันเนี่ย ทิ้งแฟนที่เด็กกว่าไปหาคนที่อาจจะรวยนิดนึง ฉันต้องการผู้ชาย ไม่ต้องการเด็กน้อยอย่างเธอไปแหละแล้วผู้ชายคนนี้สิบหกเจ็บปวดมันก็พัฒนาตัวเองมาจนถึงอายุสักสามสิบ สามสิบสองซึ่งเด็กกว่าไอ้คนนี้นะ มาคบเด็ก สิบเก้า ซึ่งก็โตกว่าสิบหกตอนที่มันเปลี่ยนผัวคนแรกเนี่ย ไอ้นี่ก็จะด่าเปโตคือจะด่าเปโตก็ต่อเมื่อ เสีย ผลประโยชน์เท่านั้นถ้าได้ประโยชน์ถือว่านี่เป็น the man นะ not the boy เก็ตตรงนี้นะโอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็ สั้นๆเท่านี้แล้วกัน มันไม่เกี่ยวกับไอ้ตรงเปตรงเปโตอะไรอย่างนั้นแล้วคือยกเว้นถ้ามึงแบบว่าผู้หญิงแม่งยังไม่เจริญพันธุ์อะแบบสิบเอ็ด สิบสองที่มันคือเป็นปัญหาทางเพศอะ อันนั้นอะค่อยด่าว่าไปไปอีกอย่างหนึ่งแต่สิบสี่ถึงยี่สิบสี่อะมันคือวัยเจริญพันธุ์ของผู้หญิงเริ่มเข้าสู่วัยประจำเดือนเริ่มเข้าสู่วัยที่ตั้งครรภ์ได้แล้วธรรมชาติสร้างมาแบบนี้มันไม่ใช่เปโตมันเป็นแค่ศัพท์ใหม่ของมนุษย์ยุคใหม่ที่จะบอกว่าเนี่ยมึงอย่าทำอย่างนี้นะ เท่านั้นเอง <laughs> กฎหมายก็ออกมาทีหลังว่าแบบ ห้ามเด็กต่ำกว่าสิบแปดนะห้ามเด็กกว่าต่ำกว่าสิบห้านะแต่ธรรมชาติมันสร้างแบบนั้นเพียงแต่ว่าเด็กความรู้มันไม่เยอะโอ้คนที่มีความรู้เยอะมันก็จะมาหลอกได้ฉะนั้นต้องมีกฎหมายออกมาปกป้องเด็กเหล่านี้เข้าใจตรงนี้นะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันสวัสดีครับส่วนใครที่ ฟันธงแล้วกันเกี่ยวกับเรื่อง ผู้ชายสมมุติถ้าเราสามสิบ สามสิบห้าแล้วเราจะเล่นเด็กสิบแปดต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยแต่เรามีศักยภาพพอที่จะดูแลเด็กด้วย ดูแลครอบครัวของเด็กด้วยที่กำลังลำบากโอเคเราเข้าไปนี่เป็นเมียกูแล้วถึงจะสมมตินะสิบหกเมียกูแล้ว แต่แบบโอเคครอบครัวลำบากแต่ฉันก็มีฐานะอ่ะเข้ามานี่เป็นเมียฉันนี่พ่อแม่เมียฉันก็ดูแลไปทำงานไปช่วยกันสร้างกิจการเพิ่มเติมไป อีแบบนี้มันเข้าไปช่วยชีวิตเขาให้ดีขึ้น หรือปล่อยให้เขาลำบากแล้วไปโดน ข่มกันเองล่ะ อันไหนโหดกว่ากัน เข้าใจนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ ถ้าเราเจ๋งพอ เราเป็นผู้ให้ผู้ช่วยเหลือนะ ผู้ปกป้องนะ ผู้นำนะ ไม่ใช่ผู้เอาเปรียบนะ มันแลกเปลี่ยนกัน ถ้าพูดง่ายๆก็คือธรรมชาติไม่สนศีลธรรมหรอก เวลาที่มันวิกฤตจริงๆอะผู้หญิงเท่าไหร่มันก็แลกอะนะอ้าวลุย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  มีวิธีไหมครับ โดนบูลลี่หน้าตา นางบอกว่าหน้าเหมือนหมา ใครเขาจะชอบมาเป็นแฟน แล้วนางก็ทำหน้าขยักแยงใส่อีกอี ผมท้อวัยรุ่นด้วย โอเค อย่างน้อยครูตีบอกนี้นะ ผู้หญิงพูดตรงกับเราเนี่ยโอ้ยหน้าเหมือนหมา หน้าเหมือนข้อศอกหมาคงไม่เอาหรอกนะ สิ่งที่เราต้องทำคือ วัยรุ่นไม่เป็นไรเจ็บปวดไปก่อน พอเงินเยอะขึ้นพ้นช่วงวัยรุ่น นะไปทำเงินทำอะไรมา แล้วไปทำศัลยกรรมหน้าให้หน้าเราไม่เหมือนหมา โอเค อันนั้นคือหนึ่งทางแก้ที่เราจะทำในอนาคต และตอนนี้ที่คุณติจะบอกก็คือ สำหรับผู้หญิงเลเวลนั้นน่ะ หน้าเราอาจจะเหมือนข้อศอกหมา แต่สำหรับผู้หญิงที่ low level กว่านั้นอีกเลเวลต่ำกว่าอีก หน้าเราจะไม่เริ่มเป็นข้อศอกหมาแล้ว หน้าเราจะเริ่มหล่อขึ้น ก็คือฟังให้ดี ลดความสวยผู้หญิงลง ผู้ชายหล่อๆกว่าเราเยอะๆคืออย่างนี้บางทีหน้าเราก็ปกตินะแต่พอเจอเทพประบุตรเข้ามา กูกลายเป็นข้อศอกหมาไปเลยนึกออกปะ เปลี่ยนเลเวลนิดนึง ตอนนี้เราต้องการจับคู่ <coughs> ทดลองและฝึกวิชาที่ครูตีให้หน้าช่องไปทั้งหมดเนี่ย เราจะไม่มีทางได้ฝึกเลย ถ้าไปเล่นแบบ ไม่เคยเข้าถึงดาราเลย ไม่เคยเข้าถึงดาวโรงเรียนเลย ไร้สาระ เอาผู้หญิงเวลต่ำก่อน แล้วลองฝึก อ๋อ การหยอดแบบนี้ โกหกตอแหลแบบนี้ อ่า การกระล่อนปิ้นป้อนแบบนี้ ฝึกความแพรวๆแบบนี้ ฝึกความเป็นเพลย์บอยอ่าแบดบอยนี่ที่ทำแบบนี้โกหกผู้หญิงแบบนี้ การทำลายจิตใจผู้หญิงเนี่ย มันเป็นอย่างนี้แล้วกลับไปหยอดใหม่เป็นอย่างนี้ผู้หญิงรอเราเป็นอย่างนี้ เข้าใจปะ ไปทดลองตรงนั้นก่อน ลดเลเวลลงมาก่อน แล้วพอเราฝึกช่ำชองค่อยทิ้งคนนี้เปลี่ยนผู้หญิงเป็นอีกคนหนึ่ง เพ <coughs> ราะอนาคตเราจะต้องพัฒนา ซี โอ เอส ข้อที่หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นหุ่น เสื้อผ้าการแต่งกาย ผิวพรรณแล้วก็ใบหน้าของเรานะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ ส่วนใครต้องการไปต่อ เกี่ยวกับเกมลึกๆโหดๆในการจีบหญิงแบบเริ่มต้นนะแบงๆเลย มาแม่งศูนย์แบบครูตีผมเพิ่งเจอช่องครูตีแม่งไม่รู้จักเลย แล้วก็แบบดูในช่องแล้วผมก็งงๆ ไปเริ่มต้นที่คอร์สแมนซัมราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท ต้องการสมัครคลิกลิงก์แหละบนโปรไฟล์ครูตีและเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์สแมนซัมครับโอนชำระ สี่พันห้าร้อย บาทเข้าเรียนได้ที่ในคอร์สนั้นเมื่อเรียนจบ เราจะจีบหญิงเก่งและเอาอยู่ทุกสถานการณ์ ชีวิตเราเปลี่ยนทันทีจากที่มานั่งไล่ตามแล้วก็แบบโดนด่าเป็นหน้าเหมือนข้อศอกหมาหรือผู้หญิงไม่สนใจ เราจะเริ่มได้รับความสนใจมากขึ้น ผู้หญิงคนเดิมที่เคยบอกเราเป็นข้อศอกหมาก็จะเริ่มให้ความสำคัญเรามากขึ้น ในนั้นมีเทคนิคและเกมทั้งหมดที่จำเป็นอยู่ในนั้น เรียบร้อยแล้ว